ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអកលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านพบกับดิฉันรองศาสตราจารย์ประยูรทรงศิลป์ในรายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชุดนี้ก็คือชุดรอบตัวเรา ตอนพืชผักและสุขภาพนะคะ พืชผักที่นำมามอบให้กับท่านผู้ฟังเป็นพืชผักที่เรานำมาใช้ประกอบอาหารนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยค่ะ พืชผักวันนี้ที่จะนำมามอบให้กับท่านผู้ฟังหาง่ายนะคะอยู่ตามริมรั้วก็สามารถที่จะไปเก็บเอาใบมาแกงจืดรับประทานได้ไม่ต้องปลูกมันมันก็ขึ้นเองตามธรรมชาติได้นะคะท่านผู้ฟังคงนึกออกแล้วนะคะว่าวันนี้ดิฉันจะนำคำว่า ตำลึงมามอบให้มอบให้กับท่านผู้ฟังค่ะ คำว่าตำลึง ภาษาเขมรออกเสียงว่า บะ บะ แปลว่าตำลึงนะคะ เสียงบอเหมือนกับสระอาแล้วก็เสียงฮอสะกดนะคะบะ บะ แปลว่าตำลึงนะคะสงโสลกบะสงโสลกบะ แปลว่าแกงจืดตำลึง เดิมบะโดจุดโรบอง เดิมบะโดจุดโรบอง แปลว่าต้นตำลึงขึ้นใกล้รั้วมันมักจะไปขึ้นตรงใกล้ๆรั้วนะคะ มาได้เบสลักบะ มาได้เบสลักบะ แปลว่าแม่เด็ดใบตำลึง เตรียมจะแกงจืดให้กินแล้วนะคะ ตามจนบทเมียนเดิมบะโดแองเจียจราน ตามจนบทเมียนเดิมบะโดแองเจียจราน แปลว่าตามชนบทเนี่ยมีต้นตำลึงขึ้นเองเยอะแยะนะคะสงสลักบะนี่ชงันนะ โอสลักบะนี่ชงันนะ แกงจืดตำลึงนี้อร่อยมากอร่อยนะคะแกงจืดตำลึงเนี่ยแหละค่ะ สำล้อประเฮกระดาสลักบะบานดา สำล้อประเฮกระดาสลักบะบานดา แปลว่าแกงเลียงเลียงก็ใส่ใบตำลึงได้ด้วยแกงเลียงใบตำลึงอร่อยนะคะ เดิมบะเวียโดอางโดยบุญบัดเมียนเนี่ยนาดำเดิมบะเวียโดอางโดยหมุนบัดเมียนเนี่ยนาดำแปลว่าต้นตำลึงมันขึ้นเอง ขึ้นเองนะคะขึ้นริมรั้วนะแล้วก็งามด้วยนะคะถ้าได้ฝนได้น้ำเยอะๆนะคะ วันนี้นำคำว่า ตำลึง ก็คือออกเสียงว่าบะ บะ มามอบให้กับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังก็ไปซื้อบะ บะหรือหรือตำลึงมาแกงจืดตำลึงรับประทานกันนะคะในวันนี้หวังว่าคงจำตำลึงได้ค่ะ บะ บะ แปลว่าตำลึงค่ะ เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ ส้มจุ่มเรียบเลียจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา